แซ่บว่าซั่น แซ่บสนั่นทุกเมนู ด้วยน้ำปลาร้าปรุงสุกตราแซ่บว่าซั่น ที่ผลิตจากปลากะตักแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรฐาน อย. จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี โอท็อป เพิ่มความอร่อย หอม นัว ให้กับทุกเมนูอาหารบนจานของคุณ เค็มกำลังดี กลมกล่อมลงตัว ด้วยสูตรเฉพาะแบบอีสานแท้ต้นตำรับ อร่อยครบจบในขวดเดียว ไม่ว่าจะเป็นเมนูส้มตำรสแซ่บ ยำรสเด็ด หรือจะเป็นเมนูแกงร้อนๆ เพิ่มความหอม กลมกล่อมได้แบบฟินๆ นัวๆ จะจิ้มกับเมนูปิ้งย่างก็อร่อย สัมผัสกับความแซ่บได้แล้ววันนี้ แซ่บว่าซั่น ตำนานอีสานบนจานของคุณ สนใจสั่งซื้อหรือสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ สหกรณ์การเกษตรศุภนิมิตมหาสารคาม จำกัด โทร ศูนย์แปดหก สี่หกเก้า ห้าแปดห้าศูนย์